นี่มันไม่ใช่งาน showcase มันคือคอนเสิร์ตบวก fan meet สเกลคือจัดเต็มมาก คนแน่นนะคือคนเยอะเลย โซนเนี่ยเกือบเต็มทุกโซน แล้วโชว์น้องแบมคือแน่นมาก โชว์ทั้งเพลงใหม่ แบบ stage จัดเต็มแสงสีเสียงมาหมดวงกิจกรรมก็สนุกมาก โบ๊ะบะมากทั้งศิลปินทั้ง MC ทั้งแฟนคลับอีกไม่มีอ่อมเลย ทึ่งอ่ะกับคุณภาพ สรรเสริญนักข่าวมือถือ หลายคนคุ้มค่าที่ขับรถมาดูจากต่างจังหวัด เป็นงานที่ทุกคนดูมีความสุขที่สุด หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายน้อยที่สุดเพราะอยากเสพกับบรรยากาศ ทั้งกรี๊ดสลับกับหัวเราะ เพราะน้องแบมทั้งเท่ทั้งฮาในคนเดียวกัน ไม่ต้องราชมังหรอกแต่แสงสีเสียงสุดอลังการ ในฮอลล์แอร์ก็เย็นฉ่ำตอบโจทย์คนขี้ร้อนเพราะพี่แบมวีนแฟนคลับแล้วหนึ่ง เหตุเกิดจากน้องเนยแต่งตัวมาดีมาก ปีกแดงสะใจใหญ่เบิ่มตรงธีมงานสุดๆ จนน้องแบมต้องบอกเลยว่าแต่งตัวมาดีกว่าทุกคนอีก น่ารักมากเรียกน้องเนยทุกคำ นานๆทีจะเป็นพี่แบมเนาะ งานเนี้ยพี่แบม 5 ขวบ น้องหมีเนย 3 ขวบ เชื่อว่าหลังจากงานเนี้ยแบมโดนตกเรียบร้อย แล้วน่ารักมากตอนที่พี่แบมเต้นกับน้องเนย ดูไปดูมาน้องจะเต้นเก่งไปแล้วนะ น้องหมีเนยส่วนพี่แบมก็เหมือนเดิมเต้นเท่มาก แล้วแบมน่ารักมาก คือให้น้องเนยเต้นสเต็ปโชว์ก่อนเลย ส่วนแบมเองก็แอบเชียร์อยู่ข้างหลัง ตอนประคองน้องออกมาเนี่ยน่ารักมาก นี่แหละแบมเป็นแบบนี้เสมอทุกคนถึงได้รักเขา ให้เกียรติคนที่ร่วมงาน ให้เกียรติทั้งแฟนคลับ เป็นคนที่น่ารักแสนดีมากๆ สรรเสริญนักข่าวมือถือ